ประเพณีของคนไทยเราเจอหน้ากันก็ต้องไหว้ สวัสดีด้วยการไหว้ เออเออ
จังหวะก็มันเหลือเกินอ่ะดำดงอ่ะ
ดูแบบเสรีว่าจะให้เราทีมงานเล่นอย่างไรก็บอลแล้วกันนะ
แกไปอยู่ตรงกลางเลยดำดง
เดินทางมาจากด่านช้างนะบ้านขมิ้นครับตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดชลบุรี
เราก็เข้าสีกับเขาไม่ต้องไป
เอาโชว์สเต็ปโชว์สเต็ปดำดงโชว์สเต็ป
เดี๋ยวดำดงจะไปอยู่ตรงกลางขบวนลำ
อ่อนช้อยอ่อนช้อยนะ
ตอนนี้ขบวนที่ 10ครับเหลืออีก7ขบวนหลังจากนี้
อ๋อ ขบวนครับ
ทั้งหมด17ขบวน
17ครับ
มาได้ค่อนๆแล้ว
ได้ครับ
เออเออ เออ
เจ็บ
เออ
ถนนไม่พอ
จะ
ถนนไม่พอจ้ะ
เดินขึ้นมาลูกเดินขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวก็ตกลงไปอีกพอดี โอเคโอ้ยสวยงดงาม
แม่เขาได้คู่แล้วได้คู่แล้ว
ได้พูดแล้ว
ได้ยังได้ยังอ้าวมาครบ
ไปบุญเดือนสามเนี่ยนะเรามาหาคู่เลยเหมือนกันนะบุญเดือนสามเนี่ยใช่ไหมล่ะมาทำบุญที่วัดบางทีมาเจอสาวๆ
ได้คู่ไปเลย
ได้คู่ไปเลย
บ้านไปเจอเมียละ
ครับ
จะฮะ ไม่ได้เลยกันนะ ขอขาดแน่ เจ็บเจ็บเจ็บ เปลี่ยนกันมั่งสิ แกต้องคนพูดกันมั่งอ่ะ
มีแล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้จ้า สวยงามมากค่ะ ชิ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  เฮ้เฮ้เฮ้ไป นี่ซ้อม100 กว่ากิโลเองนะคะวิ่งกันเลยค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ น้องๆน่าจะกำลังเรียนอยู่ อ่อนแพ้ก็ได้เข้มแข็งก็ได้จ้า
จบลงไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
การแสดงของ
เฮ้ย แหม
มันคือ
เหวหลุดไปไหนเลย
มุกนะคะเป็นการแสดงที่สวยงามนะคะของอบต.ทุ่งพงนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ
การแสดงครับ อ่านให้ดีนะ ครับผม
เพราะว่าเราไม่ได้ช่วยท่านเต็มที่แล้ว
ก็ขบวนที่10นะครับ เป็นขบวนของ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่ง